คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
กราบสวัสดีครับผมมาพบกับผมกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องขั้นเทพโนศูนย์หนึ่งนะครับผมวันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่กันกับเว็บ Luckyniki นะทุกคน วันนี้ผมพาทุกคนมาเล่นเกมสล็อตนะครับผมมา
วันนี้เราจะซื้อฟีเจอร์นะทุกคน เก้าพัน บาทนะครับผมอ่ะ ไปฟีเจอร์แรก มาดูกันครับผม ฟีเจอร์แรกของเราจะเป็นอย่างไร มาจังหวะนี้ แปด spin นะครับผมไป มาดูกันกับแปด spin เอาคูณห้ามาครับผมแบบนี้ ขอดาวสักหนึ่งดาวแล้วกันนะทุกคน คือดาวมาอีกสักสี่นี่ก็พอมีลุ้นอยู่ครับผมมา ดาวมาหรือเปล่าเอาอีกสามดาวมาครับผม ขอดาวหน่อยอือหือดาวไม่มาครับผม แต่ก็มี Y คูณห้า Y คูณสามอยู่นะครับผมมา มาถึงอ่าหนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบบาทนะครับผมเหลืออีกห้าครั้งครับผม เอาบวกมาต่อครับผม แต่รางวัลใหญ่ยังไม่แตกนะทุกคนอ่า สองพันหกสิบห้าบาทนะครับผม เหลืออีกสี่ครั้ง ดาวขอดาวครับผมขอดาวครับผม ขอดาวครับผมโอ้โหดาวไม่ยอมมาครับผมเอามาดิครับผมรางวัลใหญ่มาแล้วครับผม มาดูว่าจะได้กี่พันบาทนะครับทุกคน มา สักสามพันน่าจะ work อยู่นะทุกคน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหกบาทนะทุกคน อยากได้ดาวสักอันนะทุกคน ถ้ามีดาวน่าจะ work มากเลยนะ มา เราเหลืออีกกี่ครั้งอีกสองครั้ง มาดูซิครับผมแตกอยู่นะทุกคนมา น่าจะอีกประมาณสักพันกว่าบาทได้นะทุกคนมาดูกันนะผม หนึ่งพันสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยสามสิบสามบาทกันเลยครับผมมาดูครั้งสุดท้ายครับผม เราจะเท่าไหร่ครับผมมีดาวหนึ่งดาวแล้วนะทุกคน ว่ายังไงครับผม มีดาวหนึ่งดาวแล้วนะครับผม ขอดาวอีกหนึ่งดาวได้ไหมครับผม มาสิครับผม มาต่อกันอีกครับผม เจ็ดพัน แปดพัน จะได้ถึง เก้าพัน หรือเปล่าครับผม โอ้โห แปดพันห้าร้อยสิบสี่ บาทนะครับผม ครั้งนี้ โอ้โห ขาดทุนไป สี่ร้อยกว่าบาทครับผม โอเคครับผม วันนี้ก็น่าจะเพียงพอกันเท่านี้ครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ของผมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมกันด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปผมต่อไปวันนี้ผมต้องขอตัวทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ